สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MANGA KNOWLEDGE และนี่คือมังงะเรื่องดาบพิฆาตอสูร ซึ่งในคลิปนี้จะมีเนื้อหาสปอยในเล่มที่ 6 ตอนที่ 47 ถึงตอนที่ 49 นะครับและก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่มุมขวาบนกันด้วยนะครับไปชมกันเลย ตอนที่ 47 เชอะ หลังจากที่ซาเนมิได้เอาเลือดอาบกล่องที่บรรจุเนซึโกะไว้แล้วแต่เพราะยังอยู่กลางแจ้งอสูรจึงไม่กล้าออกมา อิงุโระจึงได้บอกกับซาเนมิว่าให้พากล่องนั้นเข้าไปข้างในสิ ซาเนมิจึงได้ขอเสียมารยาทแก่นายท่านและได้กระโดดและพากล่องที่บรรจุเนซึโกะเข้าไปข้างในศูนย์บัญชาการใหญ่ครับ และพร้อมกันนั้นซาเนมิจึงได้ใช้ดาบของเขาเปิดฝากล่องเพื่อให้เนซึโกะออกมา ทันจิโร่ที่เห็นดังนั้นจึงพยายามจะลุกและเข้าไปช่วยเนซึโกะ อิงุโระที่เห็นดังนั้นจึงเข้ามาใช้ข้อศอกกดทับทันจิโร่ทำให้หายใจและขยับไม่ได้ครับ เมื่อเนซึโกะได้ออกมาก็มีท่าทางเหงื่อตกดวงตากลายเป็นอสูรและมีท่าทางหิวกระหายเลือด ส่วนทางฝั่งของชินบุได้พยายามห้ามอิงุโระว่าใช้แรงมากเกินไปในการกดทับทันจิโร่ แต่เพราะว่าทันจิโร่พยายามจะขัดขืน อิงุโระเลยต้องกดไว้และชินบุยังบอกกับทันจิโร่ด้วยว่าปอดที่กำลังโดนกดทับเอาไว้ถ้าใช้ลมปราณแล้วก็หลอดเลือดจะระเบิดเอานะ อุซุยที่ได้ยินเรื่องหลอดเลือดระเบิดก็ทำหน้าดีใจและบอกว่าเอาให้ระเบิดไปเลยส่วนเกียวเมก็พนมมือไหว้อมิตาพุทธ ทันจิโร่พยายามออกแรงขยับตัวอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวไปไหนได้จนทำให้เชือกที่มัดทันจิโร่อยู่นั้นขาดออกและโทมิโอกะก็ได้เข้ามาดึงมืออิงุโระออกจากร่างของทันจิโร่ ทันจิโร่จึงสามารถเข้าไปเรียกชื่อเนซึโกะเพื่อหวังจะเรียกสติคืนกลับมาและทำให้เนซึโกะนึกถึงครอบครัวของตนเองและคำที่ตนเองต้องปกป้องมนุษย์และช่วยเหลือมนุษย์ เนซึโกะจึงได้หันหน้าหนีจากซาเนมิที่กำลังให้ตนเองกินเลือด นายท่านจึงได้ถามลูกๆว่าเกิดอะไรขึ้นลูกๆของนายท่านจึงได้ตอบว่าถึงเนซึโกะจะโดนซาเนมิแทงไป3ครั้งและมีแขนที่อาบเลือดอยู่ตรงหน้าแต่ก็อดกลั้นไม่กัดและไม่ทำร้ายมนุษย์นายท่านจึงได้ยืนยันแล้วว่าเนซึโกะจะไม่ทำร้ายมนุษย์ และบอกกับทันจิโร่ว่าถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนที่ไม่ยอมรับเนซึโกะอยู่ทันจิโร่กับเนซึโกะจะต้องพิสูจน์เองหลังจากนี้ครับ เพื่อที่จะทำให้คำพูดของทันจิโร่ที่ได้รับการยอมรับจากทุกคนมีน้ำหนักมากขึ้น ทันจิโร่จึงได้ประกาศว่าตัวเขาเองกับเนซึโกะนั้นจะจัดการคิบุสึจิมุซันให้ได้เลยระหว่างนั้นอิงุโระจึงได้ปั่นมือของโทมิโอกะที่กำลังจับมือของตนเองอยู่และนายท่านยังบอกกับซาเนมิกับโอบาไนด้วยว่าอย่ารังแกคนที่อยู่ระดับต่ำกว่าสิ ทั้งคู่จึงได้รับทราบครับและแล้วเรื่องของทันจิโร่ก็จบลงเพียงเท่านี้ มาเริ่มประชุมเสาหลักกันเสียที อุบุยาชิกิ คังอายะหรือผู้นำกลุ่มพิฆาตอสูรคนปัจจุบันมีน้ำเสียงและจังหวะการขยับตัวทำให้คู่สนทนารู้สึกผ่อนคลายผู้ที่มีพรสวรรค์หรือมีอำนาจชักนำฝูงชนมักจะมีความสามารถนี้ครับหรือก็คือนายท่านของเรานั่นเองที่สามารถพูดเกลี้ยกล่อมให้ทุกๆคนสงบลงได้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 47 เราไปต่อตอนที่ 48 เลยนะครับ และตอนที่ 48 มีชื่อว่าคฤหาสน์ผีเสื้อ หลังจากจบเรื่องชิโนบุจึงได้ขอตัวทันจิโร่ไปที่คฤหาสน์ผีเสื้อ และก็ได้มีหน่วยคาคุชิพาตัวทันจิโร่ไปทันที และเหล่าเสาหลักจึงได้ร่วมประชุมกันอีกครั้ง แต่ทันจิโร่ไม่ยอมไปและได้วิ่งกลับมาขัดจังหวะพวกเหล่าเสาหลักที่กำลังประชุมอยู่ และได้ขอมงซาเนมิที่บังอาจแทงเนซึโกะ มูอิจิโร่จึงได้ดีดหินของเขาไว้ที่หน้าของทันจิโร่และได้บอกว่าห้ามพูดขัดขืนนายท่านนะ และยังบอกด้วยว่าไปกันได้แล้ว ทันจิโร่จึงได้นิ่งเงียบไปพักหนึ่ง แต่ก่อนที่จะจากกันอุบุยาชิกิหรือว่านายท่าน ได้บอกกับทันจิโร่ว่าฝากความคิดถึงถึงคุณทามาโยะด้วยนะ ทันจิโร่ที่ได้ยินดังนั้น จึงบอกกับหน่วยคาคุชิที่กำลังพาตัวเข้าไปที่คฤหาสน์ผีเสื้อบอกว่าหยุดก่อน แต่หน่วยคาคุชิก็ได้บอกกับทันจิโร่ว่าเลิกพล่ามได้แล้ว เป็นเพราะแกพวกเราถึงได้โดนโกรธยังไงล่ะ และยังบอกกับทันจิโร่ด้วยว่าให้ขอโทษพวกเราซะ แล้วก็ได้ไปคฤหาสน์ผีเสื้อกันต่อไปครับ เมื่อพวกทันจิโร่กับหน่วยคาคุชิมาถึงคฤหาสน์ผีเสื้อ แต่กลับไม่มีคนอยู่ก็ไม่กล้าเดินไปข้างใน จึงได้อ้อมไปทางสวนดู จึงได้เจอกับผู้สืบทอดคนหนึ่ง ซึ่งก็คือเด็กหญิงที่ผ่านการคัดเลือกพร้อมกับพวกทันจิโร่ และชื่อของเธอก็คือซูยุริคานาโอะ หน่วยคาคุชิจึงได้เข้าไปถามคานาโอะว่าพวกเขาสามารถเข้าไปในคฤหาสน์ได้หรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบกลับมา เพราะคานาโอะได้แต่ยิ้มอยู่อย่างนั้น และแล้วก็ได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งเข้ามาจากทางด้านหลัง และบอกให้หน่วยคาคุชิกับทันจิโร่เดินตามมา และในที่นั้นเองก็มีเซนิสึที่กำลังโวยวายอยู่ เรื่องที่ตนเองต้องกินยาถึง 5 ครั้งต่อวัน จึงได้ถูกเด็กหญิงที่ได้พาพวกทันจิโร่เข้ามาตวาดใส่ เงียบๆหน่อยได้ไหม เซนิสึที่ได้ยินก็ถึงกับกลัวจนตัวสั่นเลยครับ และเมื่อเซนิสึได้เห็นกับทันจิโร่จึงได้เข้าไปโอบกอดทันจิโร่และได้บอกว่าตนเองนั้นโดนแมงมุมกัดจนแทบตายแน่แล้วก็ร้องไห้งอแงตามสไตล์เหมือนเดิมครับ ทันจิโร่จึงได้ถามว่าอินุสุเกะกับคุณมุโรตะอยู่หรือเปล่า เซนิสึจึงได้ตอบกลับไปว่าข้าไม่รู้จักคุณมุโรตะ แต่อินุสุเกะก็นอนอยู่ข้างๆนี่ไง ทันจิโร่ที่เห็นอินุสุเกะอยู่ จึงได้วิ่งเข้าไปหาอินุสุเกะทันที และก็ได้ขอโทษที่ตนเองไม่สามารถกลับไปช่วยอินุสุเกะได้ แต่อินุสุเกะตอบกลับมาเพียงแค่ช่างเถอะข้าไม่ถือสา ทันจิโร่ที่ได้ยินเสียงของอินุสุเกะจึงแปลกใจ เซนิสึจึงได้บอกกลับว่า รู้สึกว่าอินุสุเกะจะโดนบีบคอนะ เสียงเลยกลายเป็นแบบนี้ และก็ยังอยู่นิ่งเรียบร้อยแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วย เซนิสึยิ้ม พวกหมอจึงได้ดูอาการของพวกทันจิโร่ ทันจิโร่มีแผลใหญ่ที่แขนขาและใบหน้ารวมถึงแผลถลอกมากมาย ปวดกล้ามเนื้อทั้งตัวกล้ามเนื้อฉีก เซนิสึอาการสาหัสที่สุดครับ แขนขวาและขาขวา หดลีบและชาจากพิษของแมงมุม แขนซ้ายมีอาการกระตุกครับ อินุสุเกะหลอดเสียงรวมถึงเส้นเสียงได้รับความเสียหาย ส่วนเนซุโกะนอนไม่พอครับผม ทั้ง 4 คนจึงต้องฟื้นฟูร่างกายอยู่ที่คฤหาสน์ผีเสื้อ อินุสุเกะที่เอาแต่ซึมก็ได้ทันจิโร่กับเซนิสึให้กำลังใจอยู่ทุกวัน และแล้วก็มีคนมาเยี่ยม นั่นก็คือคุณมุระตะนั่นเอง มุระตะบอกว่าตนเองนั้นโดนเรียกตัวเพื่อให้เข้าร่วมการประชุมของเหล่าเสาหลัก เพื่อรายงานเรื่องบนเขานาตางูโมะ ทุกคนเอาแต่พูดว่านักดาบช่วงนี้ความสามารถถดถอยมากกว่าเดิม ตอนอยู่บนเขาก็ไม่มีใครปฏิบัติตามคำสั่ง แถมยังถูกถามอีกว่าใครเป็นผู้เลี้ยงดู ก็ได้แต่บ่นพึมพำให้ทันจิโร่ฟัง และเมื่อชิโนบุได้เข้ามา มุราตะจึงได้ขอตัวกลับทันที ชิโนบุที่ได้เข้ามาจึงได้บอกกับพวกทันจิโร่ว่า คงได้เวลาฝึกเพื่อฟื้นฟูประสิทธิภาพร่างกายกันแล้วสินะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 48 เดี๋ยวเราไปฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากตอนนี้กันนะครับ ผู้สืบทอดนะครับ ความหมายก็คือนักดาบที่ถูกเลี้ยงดูให้เป็นเสาหลัก เป็นตำแหน่งที่ต้องมีความสามารถที่โดดเด่นถึงจะได้รับเลือกได้ ก็จบกันไปแล้วครับสั้นๆแค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปต่อตอนที่ 49 เลยนะครับ ฝึกเพื่อฟื้นฟูประสิทธิภาพร่างกายบทต้น ตั้งแต่เริ่มฝึกกันมานะครับ ก็มีแต่เซนิสึคนเดียวที่ไม่สามารถเข้าไปฝึกได้ เพราะว่าตอนนี้มือกับเท้าของเขาสั้นลงไปเยอะเลย และตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการรักษาจึงต้องกินยาเยอะๆ และคนที่รักษาเซนิสึก็คือชิโนบุนั่นเอง เซนิสึจึงได้คิดว่าชิโนบุเป็นคนที่น่ารักมาก และชิโนบุก็ได้พาทันจิโร่กับอินุสุเกะไปฝึก และกลับมาในสภาพที่หมดเรี่ยวหมดแรงถึงกับซีดเผือก เซนิสึที่เห็นทันจิโร่กับอินุสุเกะเป็นอย่างนั้นก็ถึงกับกลัว เพราะว่าวันพรุ่งนี้ตนเองต้องไปฝึกแล้ว การฝึกจะมี 2 ขั้นนะครับ ขั้นแรกคือการฝึกตอบโต้ กฎกติกาก็คือถ้วยน้ำนั้นจะใส่ยาไว้ให้แข่งสาดยาใส่อีกฝ่าย ต้องปิดปากถ้วยก่อนที่อีกฝ่ายจะยกถ้วยขึ้นมา ถึงจะหยุดการสาดเอาไว้ได้ ผู้ที่สาดโดนอีกฝ่ายจึงจะเป็นผู้ชนะ และการฝึกสุดท้ายคือการฝึกฝนร่างกาย หรือก็คือการวิ่งไล่จับนั่นเอง เซนิสึที่ได้ยินดังนั้นจึงขอตัวและเรียกให้ทันจิโร่กับอินุสุเกะตามเขามา เพราะเซนิสึนั้นโกรธพวกอินุสุเกะกับทันจิโร่มาก ที่ทั้งสองได้เล่นกับสาวๆทุกวัน แต่ดันทำหน้าจะเป็นจะตายให้เขาเห็น เซนิสึเลยโกรธมาก เพราะสำหรับเขาแล้ว เวลานี้เหมือนกับอยู่ในสวงสวรรค์เลยล่ะ อินุสุเกะที่ได้ยินดังนั้นจึงโกรธมากและได้มีกำลังใจในการฝึกฝนต่อ รวมถึงเซนิสึด้วย ยกเว้นทันจิโร่คนเดียวครับ เซนิสึเล่นเกมสาดยาเพื่อฝึกการตอบโต้และสามารถเอาชนะอาโออิได้ และยังเยาะเย้ยได้ว่าผมไม่สาดยาใส่สุภาพสตรีหรอก และถึงอย่างนั้นก็ยังสามารถเอาชนะเกมวิ่งไล่จับได้อีก ส่วนอิโนสุเกะที่เกลียดความพ่ายแพ้ก็สามารถเอาชนะทั้งสองเกมได้เหมือนกัน ยกเว้นทันจิโร่คนเดียวที่แพ้หลุดลุ่ย แต่ทั้งเซนิสึและอิโนสุเกะก็ไม่สามารถเอาชนะคานาโอะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว และหลังจากนั้นก็ได้แพ้คานาโอะอยู่ติดต่อกันถึง 5 วัน อิโนสุเกะที่ไม่คุ้นชินกับความพ่ายแพ้ก็นอนงอนประท้วงไม่ทำอะไรอยู่อย่างนั้น ส่วนเซนิสึก็ล้มเลิกความตั้งใจอย่างรวดเร็ว แล้วสองคนนั้นก็ไม่ได้มาฝึกอีกเลยนับแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทันจิโร่จึงได้คิดพยายามแทนส่วนของสองคนนั้นด้วย ตอนนั้นเองก็ได้มีซึมิจัง คิโยจัง ฮาโนะจัง ที่เป็นคนดูแลพวกทันจิโร่ ได้เข้ามาถามทันจิโร่ว่า ทันจิโร่เพ่งกระแสจิตรวมปราณทั่วร่างตลอด 24 ชั่วโมงหรือเปล่า ทันจิโร่ที่ได้ยินนั้นก็ถึงกับงง เพราะตนเองนั้นไม่เคยทำอย่างนั้นเลย เพราะว่าการเพ่งกระแสจิตรวมปราณทั่วร่างแค่แป๊บเดียว ก็สามารถทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าแทบจะตายอยู่แล้ว พวกเด็กๆทั้ง 3 คนจึงได้บอกกับทันจิโร่ว่า มีหลายคนที่สามารถทำได้ อย่างเช่นพวกเสาหลักหรือไม่ก็คุณคานาโอะ ทันจิโร่ที่ได้ยินอย่างนั้นจึงบอกว่าตนเองจะลองทำดู และแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 49 ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ติดตามต่อคลิปหน้าเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ